โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดแบบ Grand Touring ไปอีกหนึ่งเซตหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้า X A D V เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เรียกว่าขี่ตรงแบบมาท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ ขี่มาจากสมุยเลยทีเดียว นี่ครับ สั่งจัดชุดแต่งแบบ Grand Touring เพื่อเตรียมตัวออกทริปใหญ่ ตั้งใจมากๆว่าจะขี่ท่องเที่ยวทั่วไทย ขึ้นเหนือลงใต้อีสาน จะไปให้ครบ นี่ ดูเต็มๆลำกันก่อน ติดตั้งชุดปี๊บอลูมิเนียม สาม ใบนะครับ พร้อม rack ท้าย rack ข้างตรงรุ่น Crash Bar ชุดสปอตไลท์ และของที่จำเป็นจำเป็น นี่ฮะ ต่อการเดินทาง โอเค ดูเต็มๆลำก่อน นี่เลย โอเค สำหรับคันนี้จะใส่อะไรเข้าบ้าง ไล่เรียงกันหน่อย อย่างเร็ว อย่างเร็ว ลูกค้าต้องกลับสมุยนะครับ เอาคอนโซลบนก่อนนะครับ ตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ก็หลายคนมีคำถามเข้ามานะครับ เราเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียม smart bar เป็นงานของ Panther นะครับทำขึ้นมาตรงรุ่นให้กับ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ใส่ได้ทั้งปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันเลย อ่า แต่ต้องแจ้งนิดนึงครับว่าใส่ใช้กับปีอะไร นี่ฮะ เมื่อมีตัวบาร์แล้วนะครับ สามารถยึดอุปกรณ์ยึดโทรศัพท์ อ่า ตัวนี้ลูกค้ามีตัวชุดยึดโทรศัพท์ของตัวเองมาแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต fast charge ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจะมี Type C แล้วก็ ยู เอส บี มาในตัวเลย นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดให้ด้วยนะครับ เราต่อเข้ากับระบบ เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าอ่าเป็นการ ป้องกันนะครับ กรณีที่เราลืมปิดตัวสวิตช์ charger นั่นเองนี่ฮะ ฝากันน้ำหุ้มอย่างดีเป็นหุ้มนอกน้ำด้วยนะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปนี่ยากมาก โอเค อ่ะถัดมาครับสวิตช์ด้านนี้ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์เปียร์ไฟชุดที่หนึ่ง นะครับอ่าส่วนสวิตช์เปียร์ไฟชุดที่สองนะครับเป็นรุ่น Quad Edge นะครับตัว Quad Edge เนี่ยเปียร์เขาจะให้เป็นอ่าสวิตช์แบบเจาะฝังมาเป็นเจาะเนี่ยฮะ Quad Edge เจาะฝังอ่าเราซ่อนไว้ให้ในเก๊ะแบบนี้นี่ครับ ต่อเข้า เอ ซี ซี ให้เรียบร้อย ปึ๊บ นะครับถัดมาอีกสวิตช์หนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้สวิตช์อาจจะเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ครับเรียกว่าเป็น switching แตรนะครับเอาไว้เลือกใช้แตรระหว่างแตรเดิมกับแตรแต่งคันนี้ติดตั้งแตรโบ๊ทเรียบร้อยนะครับ อ่าซ่อนให้อย่างดี นะครับสวิตช์ตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นสวิตช์ของอ่าชุดกล้องหน้ากล้องหลังบันทึกเหตุการณ์นะครับแต่ไม่มีจอยี่ห้อนี้จะไม่มีจอนะเป็นรูอ่าเป็นยี่ห้อ MIO รุ่น Miviue เอ็ม แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู ดี เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ครับตัวสวิตช์เขาก็จะดูเท่ๆดูหรูๆแบบนี้เลย นี่แต่ทำงานแบบอัตโนมัตินะไม่ต้องกดจริงๆแล้วไม่ต้องกดอะไรเขาเลยนะครับที่ปุ่มมีปุ่มไว้ให้เนี่ยเพื่อแสดงสถานะแล้วก็บอกเรื่องของการทำงานรวมไปถึงการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเพื่อจะดูภาพดูวิดีโอ ใครอยากดูรีวิวเจาะลึกของ MIO Miviue เอ็ม แปด สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ดี ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดแล้วก็ส่งลิงก์รีวิวแบบเจาะลึกให้ อ่า Crash Bar แน่นอนนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว Full Body นะครับตัว Full Body ก็จะเป็นของ SRC นะครับเป็น Upper Crash Bar และ Lower Crash Bar ที่มาในชิ้นงานเดียวกันนะครับถ้าจริงๆแล้ว Crash Bar ของ SRC เนี่ยเขามีแยกขายเป็นในส่วนของ Lower นะครับแต่การที่เราจะใส่ Lower ก่อนแล้วจะมาเติม Upper เนี่ยได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะเขามาเป็นชุดเดียวกันแล้วก็ มีจุดเชื่อมนะครับตัว Upper กับ Lower เนี่ยเป็นลักษณะการเชื่อม เนี่ยฮะขึ้นไม่ใช่ประกอบไม่ใช่ขันน็อตเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเติม Lower ทีหลังไม่ได้ โอเค การ์ดหม้อน้ำ SRC ครับทำตรงรุ่นให้กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นี่รังผึ้งสวยๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ SRC เขา แบบนี้เลย ตัวนี้ชิ้นนี้นะครับเรียกว่าการ์ดกันสไลด์ตัวการ์ดกันสไลด์ SRC จะให้มาข้างละหนึ่งชิ้น นะครับ โอเคติดตั้งชุดไฟเปียร์ชุดบนเนี่ยเน้นสว่างเดินทางไกลแล้วก็มองเห็นแสงกว้างๆนะครับเป็นเราแนะนำเป็นรุ่นของเปียรุ่น Quad แปด นะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยม นี่ครับทรงสี่เหลี่ยมข้างหน้าเนี่ยจะมี แอล อี ดี สี่ เม็ดแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีข้างละสามเม็ดรวมก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดหกบวกสี่เป็นสิบเม็ดนั่นเองต่อหนึ่งโคม นี่ดูเต็มๆเขา ส่วนชุดไฟชุดล่างนะครับเราเน้นเป็นความสว่างแบบแสงเหลืองเพื่อให้เห็นถนนในยามที่เราจะต้องขับขี่ตัดหมอกรวมไปถึงการขับขี่ลุยฝ่าฝน นี่ฮะ อ่าแล้วก็ได้แอบได้แนวความเป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยตัวนี้เป็นเปียรุ่น แอล พี สองเจ็ดศูนย์ทรงสปอร์ต ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะติดเปียแค่คู่เดียวแล้วอยากออกแนวสปอร์ตสปอร์ตรุ่นนี้แนะนำเลย นี่ครับ ทรงจะเป็นทรงสปอร์ต โอเคเดี๋ยวเราดูแสงกันทีเดียวแล้วก็ฟังเสียงแตรทีเดียวตีนเป็ดงานของ SRC ครับทำ powder coat สีดำให้เรียบร้อย พักเท้ากลาง Lightech นี่ของมันต้องมีเอาไว้ยืนขับขี่นะครับถ้าไม่มีพักเท้ากลางนี่ X-ADV นี่ยืนขับไม่ได้นะเพื่อนนะยืนขี่ไม่ได้เพราะมันไม่ถนัด นะครับ ชุดกันดีดหลังงานของ Panther ครับ แข็งแรงเลยทีเดียวแล้วก็ขาหนา นะครับ ขาหนาแล้วก็ใช้เหล็กหนาในการเชื่อมทำโครงขึ้นมา แบบนี้เลย โอเคชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบ Panther นะครับด้านข้างจะเป็นสามสิบแปดลิตรด้านบนจะเป็นหกสิบห้าลิตรที่ลูกค้าเลือกใช้เน้นการเดินทางอย่างที่บอก นี่เลย หกสิบห้าลิตรเนี่ยข้างบนใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ นะครับแล้วก็ด้านข้างก็ใส่จุของได้ประมาณเยอะเลยทีเดียวชุดกล้องหน้านะครับชุดกล้องหลังติดตั้งให้บริเวณนี้ครับ เห็นแสงกันชัดๆ ภาพคมชัด ส่วนกล้องหน้า นะครับแปะให้บริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็น อ่าเขาเรียกอะไร ให้เห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน อย่างที่เคยบอกนะครับว่ากล้องไม่จำเป็นที่จะต้องติดตรงกลางเสมอไป เอาตำแหน่งที่เราคิดว่าให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด แล้วก็เป็นความชอบของแต่ละคนนั่นเอง แจ้งได้ โอเค สนนราคานะครับ ชุดนี้ทั้งชุดอ๋อเดี๋ยวก่อนขอขอขอดูแสงหน่อย ขอดูแสงหน่อยปึ๊บ สตาร์ทเครื่องก่อนปึ๊บ นะครับ อ่า เปิดไฟเปียครับ คู่ที่หนึ่ง อ่า แล้วผมเปิดไฟเปียคู่ที่สอง อย่างนี้ ปึ๊บ มองเห็นไหม นี่ครับ มา เปิดซ่อนไว้ก่อน แล้วก็ เสียงแตรตอนนี้ผมเลื่อนมาที่แตรตัว อ่า เบอร์หนึ่งก็คือแตรเดิมก่อนนะครับ ทดสอบเสียงครับ one two three อ่ะยังกดไม่ได้ กดไม่ลง โอเค กดลงแล้ว one two three อ่า เราไปเลื่อนที่แตรของโบ๊ทแตรแต่ง ตอนนี้เป็นแตรแต่งของโบ๊ทนะครับ one two three อ่า นี่เลย สามารถเลือกใช้ได้ เสียงแตรเดิมเอาไว้ใช้ในซอยนะครับ เสียงแตรแต่งเอาไว้คุยกับพี่ๆรถบรรทุกเขานั่นเอง แล้วก็ MIO ก็จะมีสัญญาณเตือนมาอย่างนี้ ตัวนี้เนี่ยที่เห็นสองสีเนี่ย คือเรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อและยังไม่ได้ทำการ connect เป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้ connect กับตัวรถนั่นเอง อ่ากับตัวกล้อง อ่ากับตัวมือถือขอโทษ อ่าแสงครับนี่ฮะ เห็นแสงกันชัดๆ ข้อดีของเปียนะครับ กินไฟน้อย นี่ครับ ให้แสงสว่างอย่างปลอดภัย โอเค และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งแม่เกือบลืม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของเอ่อการติดตั้งที่ร้าน Touring Edition ของเราเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ในส่วนของตัว Fuse Box นะครับ หรือ Fuse Hub ที่เราเรียกนะครับ ติดตั้งเดินสายเข้าสายถงสายถักให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอุปกรณ์ช่วยป้องกัน เรื่องความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับ เราแยกชุดไฟที่เป็นชุดไฟทั้งหมดที่เป็นอุปกรณ์เสริมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแยกออกมานะครับ วางไว้ที่ fuse hub นี้ แล้วเอาขั้วบวกขั้วลบของเฉพาะ fuse hub เนี่ยไปวางที่แบตเตอรี่รถเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าให้พูดแบบให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือคล้ายๆกับตัวเบรกเกอร์ ที่บ้านเรานั่นเอง rack ท้ายเป็น rack ท้ายงานศูนย์แบบนี้ครับ ติดตั้ง rack ข้างเรียบร้อย โอเค สนนราคา ชุดนี้ นะครับ ทั้งชุดนะครับ ครบจบ แบบเต็มเต็มลำออกไปท่องเที่ยวท่องเที่ยวกันเลย ทั้งคันทั้งลำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ เป็นรายการรายการแต่ละรายการเลยทีเดียว รวมไปถึงทำราคาเป็นเซ็ต รวมเซ็ตให้ด้วยเลยว่า แต่งแบบนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับผม ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกที วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ